มาลุ้นบนเวทีนะครับ ยกแรกของคู่2วันนี้ฝ่ายแดงโฟวิวศิษย์เจริญทรัพย์น้ำเงินอองซายนะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ
เอาละครับมาดูกันคู่นี้นะครับทางด้านของโฟวินศิษย์เจริญทรัพย์นะครับเรียกว่าจังหวะฝีมือเนี่ยหลากหลายจัดจ้านครับวันนี้ได้เปรียบรูปร่างลอยกว่าหน่อยนะครับในขณะที่อองซานประเภทรุนแรงนะครับเตะต่อยแรงความเหลี่ยมเชิงเนี่ยดูจะเป็นรองนะครับแต่ว่าท่าทรหดนี่โอ้โหถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็เป็นมวยที่ชกสนุกแฟนมวยนี่ชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตามทีนะครับทางด้านของอองซานเนี่ยไม่เคยสร้างความผิดหวังให้กับแฟนมวยครับ
เอามาบนเวทีนะครับยก2ฝ่ายแดงโฟวิวน้ำเงินอองซานโมโหแล้วโมโหแล้ว เทกระจาดก่อนเลยเอาได้ไปหมัดนึงแล้วเอาเตะยัดไปอีก มาสักครู่นี้ก็บอกไปแล้วนะครับสมโอทีด้วย เอาขยับมาอีกองซานเข้าใกล้ไปเรื่อยใกล้มาใกล้มาโดนโต้คืน
นี่ครับ
เอาเตะยัดมาทีนึง
นี่ครับมาฝ่ายน้ำเงินอองซานนี่ต้องหาจังหวะเข้าไปทำให้ได้นะครับ มากรรมการแยกก่อนครับนี่แค่ยก2นะครับแต่ว่าเข้มข้นแล้วครับเพราะนี่ครับฝ่ายอุ้ยมา อุ้ยโดนศอกดักเข้าไปแต่ไม่เป็นไรครับ
โฟวินที่ว่าเตะต่อยแรงปล้ำแข็งแรงนี่โอ้วันนี้เอาละครับนี่นะครับเบียดเข้าไปโอ้โหฟันศอกมาทางด้านของอองซานพยายามเบียดปล้ำในตีเข่าโอ้เกมการชกตอนนี้นี่ยังถือว่าคู่ขี้สูสียังมองไม่ออกนะครับเรียกว่าเบียดกันตลอดโอ้แข้งขวาโอ้ยโดนบวกครับ
เอาใกล้ไปแล้วอยู่ที่พละกำลังนะครับโฟวิวมา ลูกล็อกบนใช้ได้เลยล็อกบนเด้งมา มวยถ้าตีบนนี่มองเห็นนะครับถ้าตีล่างเนี่ยตีหลายครั้งเหมือนกันตีหลายที องซานหมัดไปโฟวิวแทง เด้งมานี่โอ้โหจะสับโดนเทกระจัดเทกระจัดอย่าวางขาวางขาแฟนเห็นแฟนเห็นแต่กรรมการเห็นหรือเปล่าเอ้ากรรมการไม่เป็นไรบอกไม่เป็นไร
โอ้โหนี่ครับมายก3หมูกันต่อ โอ้ยกรรมการแยกก่อนครับ
มาดูกันนะครับทางด้านของโฟวินนี่แหละครับเอาละครับเร่งเกมแล้วครับตอนนี้ทางด้านขององซานไม่ยอมอยู่ห่างนะครับพยายามจะเบียดจะชนอย่างเดียวครับ
อ้าวชนต้องชนให้อยู่ไปยัดมาอีกเสียบมาองซาน
องซานอองเสียบโอ้ยสงครามเข่าครับตอนนี้วงในวงในองซานเสียบโปวินเสียบองซานเสียบโปวินเสียบโอ้ยศอก
โอ้โหสนุกนะครับตอนนี้เบียดกันคู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับทางด้านของโฟวินนี่เดินตลอดนะครับในขณะที่ทางด้านอองซานนะครับเดินตลอดนะครับโฟวินนี่ทางทีมงานบอกให้เดินบ้างนะครับเอาละครับตอนนี้โฟวินพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงเข่าโต้มาเลยครับอองซานปล้ำในโอ้โหเอาละครับยังตีไม่ได้นี่ต้องแยกครับ
อ้าวชนอีก องซานแม่หลุดทำไมอ่ะโอ้โหหลุดก็โดนนะดิ แม่กำลังจะเข้าได้เข้าเข็ม
เอาละครับตอนนี้สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำนะครับเอาอองซานพยายามเบียดเข้าไปต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในโอ้แต่ว่าหลักเหลี่ยมเชิงเนี่ยดูว่าทางด้านของโฟวินอาศัยจังหวะนะครับคอยถีบคอยเตะไม่ปะทะด้วยโอ้แต่ไม่สนเลยอองซานไม่ยอมอยู่ห่างนี่ครับชวนทะเลาะตลอดเบียดเข้าไป โอ้โหวงในโดนซอยเข่าไป 3-4 ดอกครับ
เอาเดินตลอด หาโอเตะยัดไปอีกทีหนึ่งโฟวิวเอาแม่องซานก็เดินเร็วเกินนะครับเดินเร็วเกินเอาเดินอีกเดินอีก เดินเอา อย่าหยุดอย่าหยุดเดินนะอย่าหยุดเดินนะองซานอย่าหยุดอย่าหยุด โอ้โหยังดูดีดูดีตลอดเลยนะครับ
โอ้โหนี่แหละครับ มามวยมันวันศุกร์โอ้ยมาถึงตรงนี้ยังดูไม่ออกเลยครับโอ้ยสถานการณ์คู่ขี้สูสีเหลือเกิน
เอาละครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้
ใบที่สองอ้าว ข้ามมาใบ หลังใบหลัง ไปไหน โอ้ ไปที่แดงนะครับ โฟวิลศิษย์เจริญทรัพย์เป็นฝ่ายชนะคะแนนองซานเพชรยินดีอะคาเดมี่แบบดูดีจริงๆนะครับ